สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอมิณ 3659 Tarot นะคะทุกคน คลิปนี้ตรงกับวันที่ 2 วันอังคาร เดือนธันวาคม พศ 2568 นะคะ มาอัปเดตกัน คนที่เคยทำคุณเสียใจมาดูกันนะคะ คนคนนั้นทำคุณเสียใจเรื่องอะไร นะ ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้าง ใจของเขาลึกๆแล้วเขามีความรู้สึกผิดบ้างไหม นะ อยากพูดอยากบอกอะไรเกี่ยวกับตัวคุณบ้าง ในสิ่งที่เขาอาจจะ ไม่กล้าพูดไม่กล้าบอกนะคะทุกคน ก่อนอื่นนะคะ หมออยากให้คุณทำจิตใจให้สงบ นึกถึงหน้าเขาคนนั้นนะ ก่อนอื่นมาดูพลังงานของคุณนะคะ ที่ผ่านมาจนถึงณเวลานี้ คุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะทุกคน ใบแรกเลย8ไม้เท้า งานเยอะนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีงานเข้ามานะคะ8ไม้เท้าคือการสื่อสารก็ได้ มีคนทักมาหรือยังนะ คนที่ทำคุณเสียใจ หรือคุณกำลังรอข่าวสาร อยากพูดรอข่าวสาร รอการทักมา การติดต่อมาจากเขา หรือคุณเคยทักแชทไปแล้ว ติดต่อสื่อสารไปแล้วโทรไปแล้วก็ได้ คุณทำทุกอย่างแล้วใบนี้ที่ผ่านมานะคะ อันนี้8ไม้เท้าคือคุณอาจจะดิวหรือคุยกับธาตุไฟ มีราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนู เดทค่ะทุกคน อันนี้ชาวราศีพิจิก ธาตุน้ำ ความสัมพันธ์นี้เดทออกมานะคะ หมอจะแปลไปอื่นไกลไม่ได้นะคะ บางท่าน อาจจะเพิ่งจบไป นะบางคนอาจจะปาเข้าไป8วันละ หรือบางคนอาจจะเป็น2สัปดาห์หรือมากกว่า8เดือนแล้วก็ได้นะคะ บางคนคำว่าเดทเนี่ยแม่หมอบอกหนึ่งจบเนี่ยหมายถึง บางครั้งเราไม่ได้จำเป็นต้องบอกว่าผมเลิกกับคุณฉันเลิกกับเธอก็ได้นะคะ บางครั้งก็คือความสัมพันธ์บางคนค่อยๆห่างไปเฟดออกจากกัน แล้วก็ไม่ได้ติดต่อสื่อสารมันเป็นนัยยะว่าจบหรือเปล่าได้ด้วย นะคะมาดูใบต่อมานะคะ Strength ค่ะทุกคน นะคะธาตุไฟนะราศีสิงห์ ด้วยความเป็น นะคะผู้หญิงแหกปากสิงโตด้วยความเป็นสเตรงแม่หมอบอกเลยว่าคุณเป็นคนค่อนข้างหนึ่งนะคะ เวลารักใครเนี่ยคุณไม่ได้รักใครง่ายๆ คุณจริงใจคุณให้ใจ ให้ความรักทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่สิงโตยังยอมให้นะคะคิดดูแล้วกัน แม่หมอว่าณเวลานี้ถามว่าคุณเป็นยังไงที่จริงคุณก็ยืนด้วยลำแข้งตัวเองมาล้วนๆเลยนะ มีแฟนอาจจะเหมือน support แฟนด้วยเป็นคนที่ดูแล บางคน support จิตใจนะคะบางท่านก็ support หลายๆอย่าง นะณเวลานี้แม่หมอบอกเลยว่าคุณกำลังเข้มแข็งกำลังเขาเรียกว่าฮีลใจเยียวยาความรู้สึกตัวเองก็ได้แต่ถ้าท่านใดที่ห่างมานานหรือจบมานานคุณน่าจะเริ่มอยู่ได้แล้วนะใบนี้นะ ช่วงนี้อาจจะได้น้องคือสัตว์นะคะสัตว์เลี้ยงมาดูแล โอ้ Strength ไม่พอนะคะ เจอ Queen of Swords เข้าไปอีก คุณอาจจะดิวหรือคุยกับธาตุลม ลมมีตุลมีกุมเมถุนนะคะ The Strength แล้วก็มาเจอ Queen of Swords เนี่ย บางท่านเป็นเรื่องราวขัดแย้งกัน ความไม่เข้าใจชอบเอาชนะกัน หรือค่ะทุกคน ความสัมพันธ์ที่คุณเหนื่อยนะ ไพ่ใบเนี้ย สองใบเนี้ย บางคนเป็นผู้หญิงเก่งหรือเก่งมากๆอ่ะ หาแฟนยาก แต่ไม่ได้แปลว่าจะไม่มีนะคะ อาจจะเป็นเราก็ได้ที่เราก็รักคนยากเหมือนกัน แต่ถ้ามีแล้วเราทุ่มเท เรายอมทุกสิ่งทุกอย่าง แต่อย่านอกใจคุณนะ ใบนี้ สองใบนี้คุณไม่เอา นะคะ คุณพอแล้ว หรือถ้าความสัมพันธ์เป็นเรื่องราวที่ขัดแย้ง คุณเคยยอมมาตลอด ยอมหมายถึงไม่อยากมีปัญหานะทุกคน คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วล่ะ แต่กับแฟนเราต้องยอมทุกอย่าง ยอมจนเสียความเป็นตัวเอง แต่ณเวลานี้คุณพอแล้วนะ คุณไม่ยอม คำว่าไม่ยอม หมอไม่ได้บอกคุณต้องไม่ทะเลาะกับเขานะคะ หมายถึงคุณเลือกที่จะไม่ตาม ไม่ทักไปก่อน ไม่ตื้อละ ไม่ง้อ ไม่ทำอะไรทั้งสิ้น ถ้าความสัมพันธ์นี้มันไม่ชัดเจนหรืออะไรที่คุณเหนื่อยมานานคุณตัดแล้วนะคะ เดทออกมาแล้วนะคะ ไพ่ Strength ก็ออกมาแล้วไพ่ Queen of Swords ก็ออกขนาดนี้นะคะ แม่หมอบอกเลยถ้าท่านใดมีปัญหาช่วงนี้คุณนิ่ง คุณใจแข็งมาก แต่ถ้าเกิดนานแล้วแปลว่าคุณตัดใบนี้ ใบต่อมาค่ะ คุณอาจจะเคยขอพรอะไรเกี่ยวกับคนนี้ก็ได้ แต่ถ้าณเวลานี้ถ้าผ่านมาแล้วคุณอาจจะคิดว่าไม่น่าไปขอเลย คุณให้ใจให้ความรักให้ความเข้าใจควีนถือถ้วย ให้หนึ่งเดียว มีแต่ให้นะคะ ทุกคนรักแบบ คือมีแต่ความจริงใจอ่ะ อยากให้เขาได้ดี ปรารถนาดีกับเขา คือรักมากนะคะ ใบนี้ อันนี้ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก The Devil ค่ะ ทุกคนคุณต้องการความรักที่จริงใจ คุณต้องการความรักที่ไว้ใจได้ ซื่อสัตย์ คุณไม่ต้องการหนึ่งคนเจ้าชู้ หรือมีเราแล้วนะคะ ยังคือคนเจ้าชู้อ่ะทุกคนนะคะ มีเราแล้วก็ยังคุยกับคนนู้นคนนี้หรือบางท่าน คุณเป็นประเด็นแบบนี้มานานแล้วก็ได้ จนตอนนี้คุณไม่ทนแล้วมันเต็มนะคะ ทุกคน คำว่าอดทนคนเรามันก็มีจุดสิ้นสุดเหมือนกัน ถ้าอีกฝั่งหนึ่งเขาไม่ยอมปรับตัวปรับปรุงแก้ไขนะคะ หรือเดวิลนะคะ ทุกคนความรักความสัมพันธ์นี้ คุณไปเจอคนที่ไม่ชัดเจนกับคุณก็ได้ หรือเขาดึงคุณเข้าไปทั้งที่เขา Devil อะพันธนาการอยู่แล้วคุณเนี่ยเห็นไหมคุณไม่เอา แต่อีกกรณีหนึ่ง Devil นะคะ ถ้าไม่ได้เรื่องเกี่ยวกับเจ้าชู้คุณไปเจอคนที่ชอบกิน เที่ยวเล่นดื่มนะคะ ลักษณะที่แบบออกแนวเทาๆนะคะคุณเคยดึงเข้ามาตลอดหวังดีมาตลอดแต่ตอนนี้เหนื่อยละ นะคะ เราดึงใครก็ได้แต่เขาต้องช่วยตัวเองด้วยนะคะทุกคน ไม่ใช่ให้เราดึงอยู่ฝ่ายเดียวแล้วเขาก็คืออยากทำอะไรก็ตามใจตัวเองแบบนี้เราจะเหนื่อยอยู่คนเดียว มาดูใบต่อมานะคะแต่บางท่านยังคงพันธนาการนะบางคนพยายามที่จะตัดแต่ความรู้สึกคุณยังคงคิดถึงก็ได้กรณีบางคนแต่บางท่านตัดแล้ว2ใบนี้ นะ คุณไม่แคร์แล้วคุณเป็น Empress ค่ะคนเกิดวันศุกร์ ลักษณะ Empress คุณไปแทนเพศเราเองนะคะเพศไหนก็ตาม Empress เนี่ยท่านให้ค่านะคะที่จริงไพ่มีความหมายทุกใบที่ดีๆแหละค่ะมีข้อเสีย บางคนบางอย่างเสียเล็กน้อยมันยกกับสิ่งใดเท่านั้นบางที นะคะ Empress เนี่ยความหมายคือ เรามีอะไรค่อนข้างพร้อมหลายๆอย่างนะถ้าท่านใดเป็นท่านหญิงก็คือสวยสวยแบบเรียบๆง่ายๆหรือดูดีหรือบางคนเนี่ยแบบสวยเลยนะใบนี้ ท่านชายก็หล่อนะคะบางคนเนี่ยพร้อมหลายๆอย่างเลยเงินทองการศึกษาหน้าที่การงานการประสบความสำเร็จมีใครชื่นชอบเราเยอะแยะมากมายแต่เราไม่ได้มีใจให้ พอเรารักใครสักคนคนคนนี้เรากลับวางตัวดี ทั้งที่เราก็มีคนมาชื่นชอบเรามีคนมาจีบแต่เราไม่เคยทำผิดศีลธรรมอะไรนะคะซื่อสัตย์กับคนรัก แบบนี้นะคะแต่ณเวลานี้แม่หมอบอกเลยคุณนั่งบนบัลลังก์คุณบางท่านนะคะอาจจะนับถือองค์พระแม่อุมาใบนี้นะคะ มาดูฝั่งเขากันบ้างนะตอนนี้คุณอยู่ได้นะคะ บางคนพยายามตัดใจ บางคนพอละฉันไม่แคร์ละ รักตัวเองมากขึ้น มาดูเขาเป็นอย่างไรบ้างคนที่เคยทำผิดกับคุณเนี่ย นะคะ ห้าไม้เท้า กรณีบางคนนะมีเรื่องความไม่เข้าใจกันนะคะห้าไม้เท้านี้ขัดแย้งเห็นไหมทัศนคติไม่เคยตรงกันคิดไปคนละทางเข้าใจเป็นคนละอย่างจุกจิกยุ่มยิ้มมันเป็นปัญหามาตลอดเป็นปัญหาเรื้อรัง ถ้าท่านใดมีเรื่องขัดแย้งนะคะอย่างเดียวแต่กรณีบางคนคำว่าปัญหาเรื้อรังคุณเห็นเดวิลไหมถ้าเขามีพฤติกรรมบางอย่าง มันก็เป็นปัญหาเรื้อรังที่พวกคุณทั้งคู่ มันไม่เคยลงตัวนะคะเช่นถ้าเขาเจ้าชู้ นะพอจับได้จบไปอีกคนนึงก็มาแบบนี้มันก็จะเป็นปัญหาเรื้อรัง นะคะแต่ถ้าเขาทำชอบกินเที่ยวเล่นดื่มเขาก็เป็นปัญหาแบบนี้ให้เรามีปัญหากันตลอดเพียงแต่คุณเป็นบริบทไหนปัญหาเรื่องอะไรเท่านั้น ห้าไม้เท้ายังอีกมีประเด็นหนึ่งนะคะมีคนหมู่มากมาวุ่นวายเรื่องของพวกคุณ ยกตัวอย่างนะคะไม่ว่าคุณคุยคุณคบแล้วเป็นแฟนเป็นครอบครัวก็ตามมันจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งยกตัวอย่างนะคะอันนี้คุณพ่อคุณแม่ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง คนหมู่มากนะคะพี่น้องเพื่อนฝูง ถ้าบางคนเป็นบริบทลูกติดก็มีส่วนนะคะเพียงแต่คุณเป็นบริบทไหนเท่านั้นนะคะใบแรกเลย ถ้าตอนนี้เขาเป็นยังไงเขาก็น่าจะมีปัญหาเรื่องงานเรื่องการติดต่อสื่อสารนะคะมีปัญหาวุ่นวายในชีวิตของเขา 6ดาวค่ะทุกคน นะคะตอนนี้เขาน่าจะเหนื่อยหืดขึ้นคอละ มีปัญหาเยอะแยะมากมายคำว่ามีปัญหาเยอะแยะเนี่ยหมายถึงทั้งการเงินการใช้ชีวิตนะคะในหน้าที่การงานก็ได้ไพ่6ดาบนี่เหนื่อยนะเหนื่อยหืดขึ้นคอเหนื่อยแบบนั้นนะคะ แต่ถ้าเป็นคุณระหว่างคุณกับเขาแน่นอนละ6ดาบ หมอเคยอธิบายไว้นะคะ ความหมายเนี่ย6ดาบเนี่ยเหนื่อยหืดขึ้นคอเพราะอะไร คุณเห็นลักษณะที่เราลงเรือลำเดียวกันไหมคะบางคนถ้าคุณคุยคุณก็ประมาณว่า เราก็คงอยากให้ถึงฝั่งอะนะคะแต่ถ้าคุณคบแล้ว เป็นแฟนเป็นครอบครัวมันก็ไม่ได้มีความหมายต่างกันคือจะมีใครบางคนที่เป็นคนพยายามในความสัมพันธ์พอคิดว่า ยังไงเราก็เขามีใจให้เราก็ต้องพยายาม take action เสมอยอมมาตลอดถ้าเป็นครอบครัวเป็นแฟนก็คือประคับประคองแต่เรือมันทิ่มดาบที่ท่านเขียนภาพนะคะความหมายที่มันลึกซึ้งอ่ะคุณคิดนะคะเรือเนี่ยมันน่าจะรั่ว แล้วอีกคนนึงพยายามอยู่ฝ่ายเดียวในความสัมพันธ์เนี้ย เขาไม่พยายามทั้งที่ก็คิดว่าเขาก็มีใจหรือเราก็เป็นแฟนเป็นครอบครัวเนี่ย นะคะคุณมูฟแล้วล่ะสี่ไม้เท้าเขาอาจจะไปเริ่มต้นใหม่ละแต่ปัญหาเขาก็มีละค่ะ หรือความสัมพันธ์นี้สี่ไม้เท้า อันนี้ธาตุลมนะตุลกุมเมถุนอันนี้2ใบนี้ธาตุไฟนะคะเมษสิงหนู คนคนนี้นะคะทุกคนถ้าเป็นเรื่องงานเขาอาจจะมั่นคงก็ได้นะ หรือความรักครั้งนี้ เขาคิดถึงคุณคิดถึงความรักที่อบอุ่นความรักที่มั่นคงอ่ะความรักที่มันผูกพันอ่ะ5เหรียญเขามีปัญหาการเงินค่ะช็อตเลยตอนเนี้ย5เหรียญช็อต นะเป็นหนี้เป็นสินอีลุงตุงนางมีปัญหาขัดแย้งคนรอบข้าง นะคนใหม่ที่เขาคบก็ได้ หรือค่ะทุกคนถ้า5เหรียญนะมันไปความหมายหนึ่งถ้า เขาไม่ได้มีปัญหาการเงินถ้าเขามั่นคงมีเงินมีทองอะหมอ5เหรียญแปลว่าความโดดเดี่ยวความเหงา คุณเห็นไหมเมื่อก่อนอาจจะเคยมีคุณ ทุกข์ใจมามีคุณคอย support จิตใจ นะให้คำปรึกษาดูแลใส่ใจหรือถ้าคุณมีเงินมีทองเขาไม่มีนะคะคุณเป็นคน support ให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น หรือถ้าท่านใดไม่เกี่ยวตรงนี้เลยความสัมพันธ์นี้เขาให้คุณครึ่งๆกลางๆไม่ได้ดูแลไม่ได้ใส่ใจคุณจะเคยเจอไหมมีแฟนเหมือนไม่มีมีคนรักเหมือนไม่มีมีคนคุยก็เหมือนไม่มีเพราะคุณพยายามอยู่ฝ่ายเดียว นะคะ อ่ะสองใบเนี้ย พยายามอยู่ฝ่ายเดียวช่างโดดเดี่ยวตอนนี้เขาก็เป็นแบบนี้แหละค่ะถ้าเขาไม่ได้มีปัญหาการเงินแปลว่าเขาก็เหงาอ่ะคุณกับเขาน่าจะห่างมาแล้วล่ะใบเนี้ย สามเหรียญค่ะเขาก็พยายามนะ พยายามนะคะทำมาหากินละค่ะตรงเนี้ยทำงานหรือความรักเนี่ย สามเหรียญเนี่ย ถ้าคุยกับคุณอยู่แปลว่าเขาไม่ได้คุยคนเดียวไม่ได้คุยคุณคนเดียวถ้าคบคุณแล้วเป็นแฟนแล้วเป็นครอบครัวที่อยู่กันแบบครอบครัวนะคะทุกคน บางท่านก็คือแต่งงานจดทะเบียนแหละเขาดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์ บางคนคบซ้อนอันนี้ดึงใครเข้ามา แต่ตอนนี้ชีวิตเขาไม่ค่อยโอเคนะคะคุณดูจากไพ่เลย Strength ค่ะทุกคนคุณไม่งอนะคุณพอละ นะคุณก็ยืนด้วยลำแข้งตัวเองมาตลอด นะปล่อยเขาไปถ้าเขาคิดว่าเขาเก่งนะคะ แล้วถ้าเขาคิดว่าเขาทำให้เราเสียใจนะก็ปล่อยเขาไป นะ ตอนนี้เป็นยังไงยืนคอตก5ถ้วย5ถ้วยเนี่ยเป็นอารมณ์ของคน รู้สึกผิดไหมรู้สึกผิดค่ะเพียงแต่เขาจะบอกคุณไหมเท่านั้นเองนะทุกคน ใจลึกๆอ่ะ นะคะหมอมินพูดหมายถึงพูดตามไพ่นะเขาก็รู้สึกผิดเพียงแต่ อาจจะเรื่องราวมันเกิดขึ้นหรือเรื่องราวมานานแล้วหรือ ไม่กล้า หรือไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วนะความสัมพันธ์ที่มันทำให้เราเสียใจมากๆลึกๆอ่ะเสียดายไหมเสียดายเสียใจไหมเสียใจรู้สึกผิดบ้างไหมรู้สึกผิดที่ทำให้ถ้วยมันล้มมันพังไป อะไรอาวรณ์คุณอยู่ถ้าคุณเป็นคนแค่คุยนะคะถ้าเขายังไม่ได้เริ่มต้นใหม่ เขาก็มีคนคุยนะแต่เขาก็เสียดายเราแต่ถ้าเป็นแฟนเป็นครอบครัวถ้าเขาไปไม่รอดเนี่ยเขาคิดถึงคุณ คิดถึงคุณคุณไป Empress ไง นะให้ใจให้ความรัก support จนชีวิตเขาดีขึ้น หรือเขามีกำลังใจมีอะไรหลายสิ่งหลายๆอย่าง แต่ถ้าเขามีเงินมีทองความสัมพันธ์นี้เป็นเรื่องความไม่เข้าใจขัดแย้งแม่หมอว่าเขาก็เสียดายคุณแหละ นะคะ เนี่ย9เหรียญนะคะ มาแล้ว อันนี้ธาตุดินกันพฤษภมังกรอันนี้ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ คนคนนี้หนึ่งนะถ้าเขามีเงินก้อนเข้ามาแม่หมอว่าเงินเขาน่าจะมีปัญหาแล้วล่ะถ้าเขาดึงใครเข้ามาส่วนใหญ่เป็นคนใกล้ตัวนะคะเพื่อนของเพื่อนคนในสายงาน นะถ้าแสบกว่านั้นก็คือคนที่คุณรู้จักเพื่อนของคุณแบบนั้นนะคะ เนี่ยนะคะ เนี่ยเงินก้อนถ้ามีเงินก้อนคือลุ่มหลงมีคนเข้าหา นะคะอาจจะเป็นตอนนี้มีปัญหาการเงินและเพราะคนที่เข้ามาก็หวังผลประโยชน์หรือถ้าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมั่นคงมากมีโลกส่วนตัวสูงมีคนเข้าหาตลอด เขาอาจจะไม่เคยคิดนะคะว่าคุณไปแล้วไม่ได้ชัดเจน คิดว่าคุณไม่ง้อเขาเขาก็คงคิดว่าเขาก็ไม่ง้อคุณ แต่ตอนนั้นเป็นความรู้สึกแต่ตอนนี้มันต่างกันเห็นไหมคะเขาเสียดายคุณมากๆ นะคะทีนี้มาดูกัน มาอ่านใจดีกว่าค่ะ Judgment เป็นไพ่ผลของการกระทำ นะคะ คืออย่างนี้นะคะหมอมินอยากบอกคำว่า Judgment ไพ่เวรกรรมคำว่าเวรกรรมหมายถึงพฤติกรรมการกระทำ นะคะลองคิดดูนะคะถ้าเรา ไม่น่ารักถ้าความสัมพันธ์นี้เขาไปแล้วเขาจะอยากกลับมาแล้วถ้าเราไม่ดี เขาก็คงไปเรื่อยๆนี้แปลว่าเราน่ารัก เราดีเราคอย support คำว่า support ไม่ได้แปลว่าเงินอย่างเดียวนะคะทุกคนจิตใจความจริงใจความรักที่ให้เขา นะถ้าท่านใดเป็นแฟนเป็นลูกๆขึ้นมานะเป็นครอบครัวเนี่ยแน่นอนล่ะค่ะคนนี้อยากวนกลับมา หรือความสัมพันธ์นี้มีใครอยากรื้อฟื้นกับคุณแล้วเขาก็คงจะรู้ผลของการกระทำของเขาเหมือนกัน แต่เขาต้องรับให้ได้ถ้าความสัมพันธ์นี้ไม่กลับมาวันนั้นนะคะ ไปแล้วไม่รอด ถามว่าเป็นยังไง คนคนนี้รักคุณนะ หรือถ้าท่านใดมีปัญหาไม่เข้าใจขัดแย้งหรือเขาไปไม่รอดหมอว่าเขาก็ผูกพันกับคุณนะ คิดถึงคุณเนี่ยสองถ้วย สองถ้วย รักนะคะ คิดถึงมากด้วยอยากกลับมาคืนดี นะคะ อยากมาขอโอกาส10ดาบ แต่ว่าแน่นอนล่ะค่ะทำคุณไว้เจ็บแสบนะคะ แล้วแต่เลเวลของแต่ละท่านนะ หมอก็จะอ่านตามไพ่ที่ออกมา10ดาบออกมาก่อน นะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้คือความรักที่เขามีให้คุณ แต่พอใบที่3เป็น10ดาบ แน่นอนล่ะคิดถึงคุณอยากรื้อฟื้นแต่ว่าเคยทำไว้เจ็บแสบอ่ะ10ดาบเนี่ย บางทีความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้ลงพึบนะคะ10ดาบเนี่ย ลงทีละเล่ม ความรักความสัมพันธ์แปลว่า ถ้าเขาเคยเจ้าชู้ ก็ไม่รู้กี่รอบแล้ว คุณสะสมความเหนื่อย ถ้าท่านใดขัดแย้งมีปัญหาเอาแต่ใจมันก็เหนื่อยกันมานานแล้ว หรือเขาเอาแต่ใจเนี่ยคุณเขาทำคุณเหนื่อยนะคะ แล้วแต่กรณีไหน นะคะ เนี่ยเหนื่อย ทำคุณไว้มากนะ เด็กถือดาบบางคนอายุน้อยคุยไม่รู้เรื่อง หรือบางคนไม่ได้อายุน้อยแล้วค่ะ อายุมากกว่าคุณด้วยซ้ำแต่ว่านิสัยเหมือนเด็กเอาแต่ใจคุยก็ไม่เข้าใจคุยก็ไม่รู้เรื่องวันนั้นนะ นะหรือความรักนี้แม่หมอบอกเลยว่าบางท่านเป็นเรื่องไม่เข้าใจกัน คนคนนี้เสพติดสืบส่องคุณ คือยังอยากรู้อยากเห็นเรื่องคุณ คุณทำอะไรอยู่ที่ไหน เพราะคิดถึงไงสองใบเนี้ย แต่ ไม่กล้านะคะ แต่ว่าแม่หมอเห็นไพ่สื่อสารขึ้นมาแล้วนะ แต่ทำไว้เยอะเนี่ยให้เราแฟนชาวพฤษภไพ่พระ คุณเป็นคนที่ดีที่สุด ที่คอยดูแลใส่ใจให้ความรักให้สติเกื้อกูลอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง หรือบางคนเป็นเรื่องผู้ใหญ่ ที่เข้ามา บางคนต่างชาติต่างภาษาต่างอายุวัฒนธรรมประเพณีอะไรบางอย่าง ถึงจะมีใจให้แค่ไหนความสัมพันธ์นี้มัน หมายถึงว่ามันยุ่งยากอะค่ะ10ดาบมันเต็มแม็กแล้วนะดาบคืออุปสรรคปัญหานะคะ ถึงรักแค่ไหนก็ต้องปล่อยก็ได้บางคน แน่นอนแหละ แม่หมอจะหยิบมาอีกแล้วไพ่เนี่ยขึ้นมาของเขาใบแรกถูกไหมคะอันนี้มาฝังในใจเลย คนนี้เสียดายไหมเสียดายเสียใจไหมเสียใจ แต่ถ้าเขาเป็นคนลักษณะอีโก้ก็หนักเนี่ยเขาอาจจะปากแข็งอาจจะไม่พูดก็ได้ หรือเรื่องราวนี้มันนานละไม่กล้าสู้หน้าคุณไม่รู้จะพูดยังไงได้แต่แอบเก็บความรู้สึกผิดและเสียใจลึกๆข้างใน นะคะรักนะคะ เนี่ยเสียใจไหมเสียใจแต่ทำคุณไว้นะคะทำคุณไว้เยอะทำเรื่องไม่น่ารักเนี่ยแหละ <coughs> สามดาบค่ะ สามดาบมันมีเรื่องราวที่เสียใจกันมาลึกๆแล้วถ้าความรักความสัมพันธ์นี้ มันไปกันไม่ได้เพราะมีบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาแทรกซ้อน เช่นบางคนนะคะเป็นเรื่องราวที่แตกต่างกันบางคนเป็นอายุ บางคนต่างชาติต่างภาษาวัฒนธรรมประเพณีความห่างไกล คบแล้วมันยิ่งเหนื่อยหรือบางคน มีผู้หลักผู้ใหญ่อะไรบางอย่างนะที่เข้ามาถามว่าเสียใจไหมเสียใจ มันเหนื่อยอะทุกคนแล้วมันต้องปล่อยถามว่าลึกๆรักคุณไหมลึกแล้วรู้สึกผิดไหมแม่หมอว่ารู้สึกผิด แต่บางท่านก็เป็นอย่างที่เนี่ยนะคะสามดาบเนี่ยแปลอื่นไกลไม่ได้บางคนนะคะเป็นเรื่องที่เขาเนี่ยเราเอาแต่ใจใจร้อนพูดจาทิ่มแทงความรู้สึกคุณที่ผ่านมาจนคุณเหนื่อยมาเยอะ หรือคนมาแทรกมาซ้อนเป็น third party อย่างเงี้ยนะคะ ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมคิดถึงเจ็บไหมก็เจ็บอะนะคะตรงนี้ หรือคุณมีก็ได้นะคะความสัมพันธ์นี้คุณก็มีเขาก็มีถึงจะมีใจแค่ไหนมันก็ผิดนะคะทุกคนมันไม่สามารถเป็นไปดังใจได้ลึกๆแล้วอ่ะมันเขาเสียใจนะเขาก็เจ็บเนี่ยนะคะ ใบต่อมาค่ะทุกสิ่งทุกอย่างคุณคือชัยชนะของเขา หรือคนคนนี้พยายามที่จะตัดคุณก็ได้นะคะ นะปากแข็งด้วยนะคะลึกๆแล้วนะคุณได้ใจเขาเต็มๆใน6ไม้เท้าคือชัยชนะของคุณที่ทำมา ที่ผ่านมาทุกคนจนต่อเนื่องจนถึงณเวลานี้แปลว่า มันผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะ คุณก็เหนื่อยมามากคุณรับเขาในสิ่งที่เขาเป็นทั้งดีและไม่น่ารักแบบนั้นนะคะ เนี่ยนะคะเขาชอบเอาชนะคุณ บางท่านเป็นปมเดียวนะชอบเอาชนะกันละกันหรือเขาเนี่ยแหละชอบเอาชนะหรือถ้าเขาทำผิดอะไรก็ตามเขาไม่เคยยอมรับใบนี้ The Chariot ค่ะทุกคนสปริงสองตัวเนี้ยเหมือนยินและยางคุณเห็นไหมทำไมท่านเขียน บางทีเป็นรูปม้าบางทีเป็นรูปสปริงแต่ความหมายคือทำไมท่านไม่เขียนสีมันเหมือนกันนะคะ ท่านหมายถึงบางคนอะทัศนคติไม่เคยตรงกัน มีปัญหาตลอดหรือบางคนเป็นเรื่องความห่างไกล ที่ยื้อกันมาตั้งนานนะฉันอยากให้เธอมาหาฉันหรือ ไปอยู่ร่วมกันไปทำงานไปอะไรนะคะ หมอมินว่าคนเรารักกันน่ะยังไงเรามีกันและกันทำไมไม่หาจุดกึ่งกลาง นะบางคนก็ชอบ control ไง ชอบเอาชนะคุมบังเหียนน่ะต้องตามฉัน นะ เขาไม่เคยยอมง้อคุณนะที่ผ่านมาเขาก็มั่นใจด้วยอีโก้ก็หนักปากแข็งนะคะ ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันต้องห่างไปเขารอนะทุกคน เฝ้ารอคุณอยู่ห่างๆคิดถึงคุณมากไม่กล้าสู้หน้า นะมันเป็นปัญหาเรื้อรังนะคุณคือความรักความผูกพันและอบอุ่น ว่าคนบางท่านคนคุยกับคนเกิดวันเสาร์ คิดถึงคุณนะคะสิ่งที่คุณทุ่มเทหรือบางท่านสร้างอะไรด้วยกันมาเยอะ นะมันออกดอกออกผลทุกอย่างทุกสิ่งแล้วแต่ดาวมันเหนื่อยอะนะมันก็เป็นบททดสอบอย่างหนึ่งทำให้เขาว่า บางคนคุยกับคนอายุน้อยรู้ใจตัวเองนะคะ คนคนนี้รักคุณนะทุกคน นะคะใครเข้ามาเยอะแยะมากมายที่ผ่านมาเขาอาจจะไม่ชัดเจนคุณมีตัวเลือกเยอะไหม นะคะ The Fool ชีวิตของเขาก็เวิ้งว้างว่างเปล่านะบางคนไปเจอคนนี้เขาก็ไปเรื่อยๆ นะคะ แต่คุณเท่านั้นที่สำคัญและคุณเท่านั้นที่เขาอยากกลับมาเป็นบ้านเป็นครอบครัวเป็นความรักที่ผูกพันและมั่นคง นะคะ Temperance เขาอยากแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพื่อคุณ เขารักคุณ รักคุณคนเดียวบางคนคุยกับพ่อม่ายแม่ม่ายอยากทำเพื่อคุณไม่ว่าจะเก็บเงินเก็บทองถ้าเขาเป็นคนที่เหมือน The Fool นะคะ ไม่ได้แคร์คุณเท่าไหร่ไม่ได้ใส่ใจ นะไปตาม step The Fool คุณเท่านั้นที่ดูแลคุณเท่านั้นที่รับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่าง นะแม้แต่ใจอ่ะเขายังไม่ได้รับผิดชอบเลยนะตอนนี้อึดอัดค่ะ อึดอัดมากแล้วก็เหงาแล้วรู้สึกน้อยใจแล้วก็โดดเดี่ยว หรือที่ผ่านมาเขากำลังคิดนะคะว่าเขาเนี่ยแหละในมุมของเขาที่ทำอะไรแย่ๆกับเราไว้นะคะ สุดท้ายแล้วทุกคนถ้าเขาอยากบอกล่ะคนที่เคยทำคุณเสียใจเนี่ยอ่านใจไปแล้วนะคะ ดวง random บางท่านสุ่มตรงมากบ้างนะคะแม่หมอต้องบอกนะบางคนสุ่มตรงน้อยหน่อยบางคนไม่ตรงเลย นะคะอยากให้คุณดูเป็นแนวทาง เพื่อความบันเทิงจะดีที่สุดนะคะ เขาอยากบอกอะไรคุณ เขาบอกว่าเขารักคุณ เขายังไม่เคยวางคุณลงเลยเขาอยากวนกลับมาและประคับประคองความสัมพันธ์ นะคะ เขาเหงามากและโดดเดี่ยวมากนะคะหรือมีปัญหาการเงิน เด็กถือถ้วยนะคะเขายังถือคุณไว้ในมือเลยจัสติกอยากกลับมาให้ความรักความซื่อสัตย์ความยุติธรรม หรืออะไรบางสิ่งบางอย่าง หกไม้เท้าค่ะ คุณได้ใจเขาไปแล้วนะเต็มๆเลย นะเขาไม่สบายหรือเปล่าคะหรือเขาเคยทำให้คุณเสียใจนี่แหละไม่กล้า ให้ตีคู่มาค่ะ มีคนคิดถึงคุณมากนะคะทุกคน ใครที่เข้ามาในชีวิตเขาหยิบยื่นนู่นนี่นั่นหมายถึงดวงมีเสน่ห์นะคะมีเงินด้วยก็ได้แต่เขาไม่เคยมองใครเลยตอนนี้เพราะว่าคิดถึงแต่คุณ นะคะสตริงคุณก็ใจแข็งมากนะหรือคุณอยู่ได้อะเขารักนะคะ ให้มันขึ้นมาเลยเขารักคุณ นะคะเสียดายคุณมากคุณเป็นควีนเหรียญมองไปสืบส่องคุณตอนนี้คุณสง่างามสวยหน้าเด็กลงอยู่ได้ด้วยตนเอง คุณก็อยู่ได้มานานแล้วล่ะแปดดาบอึดอัด นะคะแล้วก็ผูกมัด ตามัดอะไรไว้นะคะคือสิ่งต่างๆที่เคยทำเขาไม่เคยมองเห็นหรือบางคนบล็อกกันไปนะคะ คุณมัดเขาด้วยความรักค่ะทุกคน เขาเครียดมากเลยเขารักคุณนะไพ่มาขึ้นลักษณะนี้นะคะ มีคนไม่ยอมปล่อยคุณไปนะคะ คนที่ทำคุณเสียใจเนี่ยนะคะเรื่องอะไรที่แม่หมออ่านไปแล้วนะคะแต่ละบุคคลอาจจะไม่เหมือนกัน นะเดอะซันคนเกิดวันอาทิตย์มีคนจะกลับมาเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหา กลับมาทุ่มเทใส่ใจเพื่อคุณแต่ถ้าความสัมพันธ์มันจบไปแล้วเขาอยากได้โอกาส กำลังสืบส่องและอยากมาง้อคุณ นะคะแต่บล็อกกันไปไหม นะคะอยากกลับมาพยายามในความสัมพันธ์มากขึ้น ไพ่ตีคู่มาอีกและคิงกับควีนเหรียญขึ้นมาอีกนะคะคู่กัน มีคนที่คิดถึงคุณนะคะทุกคนไม่ยอมจบไม่ยอมจากนะ วางแผนที่จะมาง้อคุณจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีก ขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามและรับชมคลิป random ของหมอมิณนะคะ ถ้าดูดวงส่วนตัวกับหมอมิณนะคะทุกคน ID Line แม่หมออยู่ใต้คลิปนี้ ถ้าท่านใดรับชมที่ทาง TikTok มันจะไม่มีนะคะ คุณต้องเข้ามาช่องหมอมิณที่ YouTube นะคะ ชื่อเดียวกันละหมอมิณ 3659 Tarot ในใต้วิดีโอคลิปนี้มันจะมีทั้ง ID Line อ่านรายละเอียดเบื้องต้นก่อนนะคะ ก่อนที่จะทักมา มีแต่สิ่งดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ